เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการพบซากเด็กในท้องที่ถูกทำแท้งจำนวนมาก คนที่อ่านข่าวนี้ก็มีความคิดเห็นต่างๆกัน
บาปกรรม
นี่อีแม่ใจยาพวกเนี้ยนะฉันว่ามันตายไปมันตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่เลย
แต่คนที่ไม่ได้พูด ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความคิดเห็น
อ้าวนี่แม่โคนจะยืนเลือกการ์ตูนอีกนานไหมไปโรงเรียนได้แล้วเดี๋ยวก็สายกันพอดี
จ้ะแม่
ทำไปได้ยังไงอ่ะ คนสมัยนี้มันไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษกันบ้างไง
นี่ถ้าเป็นลูกฉันนะฉันน่ะไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว ขายขี้หน้าเขาไม่เลี้ยงให้เสียว่าสุขหรอก
ฉันอยากจะบอกว่า ใครล่ะจะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ แต่บางครั้งมันก็มีทางเลือกที่น้อยมากสำหรับพวกเรา เรื่องราวที่ทุกคนจะดูต่อไปนี้ เป็นเรื่องของฉันและเพื่อนๆของฉัน กับทางที่เราเลือก
เล่มใหม่
ขอบใจ
นี่คือกุ้งเพื่อนของฉันเอง เราเรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่ชั้นประถม ฉันเคยนึกว่าไม่มีความลับระหว่างเราสองคน แต่ฉันเข้าใจผิด ผิดมาก
ออย ระวังโดนผู้ชายหลอกนะ
ทำไมกุ้งพูดอย่างเงี้ย ทันเขาไม่ใช่คนแบบ ในเป้งนี่
ทุกคนในชั้นรู้ว่าเป้งกะล่อน แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อ อย่างแหวว เพื่อนของฉันคนนี้
คืนนี้ไปกินขนมที่ตลาดไหมเป้ง
ไปสิ แล้วแหววอะต้องเลี้ยงเป้งนะ
ก็ได้ รองเท้าด้วย
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
นั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะออย
ไม่มีอะไรหรอก
ส่วนนี้ก็คืออุ่น เพื่อนสนิทของฉันอีกคนหนึ่ง
ทัน มีอะไรสำคัญเหรอ
เย็นนี้เลิกเรียนแล้วอ่ะ ออยได้ไปไหนหรือเปล่า
เปล่า มีอะไรเหรอ
ไปเที่ยวบ้านเราไหม เย็นนี้พ่อแม่ไม่อยู่ ไปทำอะไรกินกัน
ใครไปบ้าง
ไม่มีไปกันสองคน นะ เราไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะ
แต่ จะดีเหรอทัน เดี๋ยวแม่รู้
แค่ไปกินข้าวเย็นเอง แล้วเดี๋ยวทันก็ไปส่งออยที่บ้าน แม่ไม่รู้หรอก ออยไม่เชื่อใจทันหรอ
เชื่อ แต่
ออยไม่รักทันหรอ
รักสิ
ไม่รู้หรอกว่า ความรู้สึกนี้เรียกว่าความรักหรือเปล่า แต่ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลา อยากคุยด้วย อยากให้เขาจับมือ แล้วก็อยากให้เขาสัมผัสตัวฉัน ความรู้สึกนี้มันมากขึ้นทุกวันทุกวัน
อย่าไปนะออย
ทำไมล่ะไปห้ามออยมันทำไม
ไปบ้านผู้ชาย อยู่กันสองคนแบบนั้นจะไม่เกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นไปได้เหรอ
จริงของกุ้ง อย่าไปเลยออย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนานี่ผู้หญิงผู้ชายเขารักกันน่ะนอนด้วยกันมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
แหวว ออยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
ออยอย่าฟัง คนเรามีทางเลือกนะ
ไม่มีหรอกนี่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันห้ามกันไม่ได้
เหมือนเธอกับในแป้งใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วยังไง
ระวังท้องนะ
ฉันไม่ท้องหรอกสมัยนี้คนที่ท้องก็มีแต่คนโง่ทั้งนั้นแหละ กุ้งเธอพูดถึงทางเลือกใช่ไหม นี่ไงทางเลือกของฉัน ยาคุมมีขายเยอะแยะ เอาไหมออย
แล้วทำไมต้องเป็นผู้หญิงที่กินยาคุม ทำไมผู้ชายไม่ใส่ถุงยาง
มันก็ป้องกันได้เหมือนกันนั่นแหละ
ยาคุมอาจจะทำให้เธอไม่ท้องนะ แต่ไม่ได้ทำให้เธอไม่ติดโรค
แต่เป้งเขาก็ไม่ได้เป็นโรคนี่ เขาบอกฉันว่าเขาไม่เคยยุ่งกับใคร นอกจากฉันคนเดียว
แล้วเธอเชื่อคนแบบนั้นเหรอ
หยุดไปเลยนะแล้วเธอจะมารู้ดีอะไรล่ะถึงกล้ามาว่าแฟนฉันอะ
ก็เพราะเขาก็เคยบอกฉันแบบนั้นเหมือนกันไง แต่ฉันโชคร้ายกว่าเธอ เพราะฉันท้อง
กุ้งเล่าว่าเริ่มคบกับเป้งเมื่อปิดเทอมที่แล้ว แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวจะรู้ไปถึงแม่ที่เข้มงวด เมื่อคบกันได้ไม่นาน ก็เกิดเรื่องขึ้น
ท้อง เธอท้องได้ยังไง ไหนบอกว่ากินยาคุมไงนี่เธอได้กินหรือเปล่า ฉันบอกให้เธอไปซื้อยาคุมกินไง
ฉันไม่กล้าไปซื้อยาที่ตลาดอ่ะ ฉันกลัวแม่รู้
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ ฉันจะได้ป้องกันน่ะ
แต่เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่า ผู้ชายไม่ชอบใส่ถุงยางอ่ะ
มันก็ใช่ แต่ใครจะไปคิดหรอกว่าเธอจะโง่ขนาดไม่กินยาคุมอ่ะ นี่กุ้ง หน้าที่การป้องกันตัวเองเป็นของผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย
ก็ถ้าฉันบอกไปว่าฉันไม่ได้กินยาเธอก็คงเลิกคบฉัน ฉันทนไม่ได้ เราจะทำยังไงกันดีแป้ง
มันก็เหลือทางเลือกเดียวแล้วแหละ ทำแท้งไง เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเองนะ จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดอีก
ตั้งแต่นั้นมา เราก็ไม่เคยคุยกันอีกเลย แหวว กุ้งเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไม่ใช่อยากให้แหววเลิกคบกับเป้งนะ แค่อยากจะบอกว่า อย่าเชื่อทุกอย่างที่ผู้ชายพูด เขาบอกว่าเขาไม่ได้คบคนอื่น แต่เราจะรู้ได้ยังไง และถ้าเขาเป็นโรคอ่ะ มันจะคุ้มไหมที่เราต้องติดโรคจากเขา ออย คนเรามีหลายทางเลือก มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหน
เฮ้ยไอ้ทัน
เอ้า
ไปไหนมาวะพวกกูตามหาตั้งนานมึงไม่เล่นบาสเหรอวันเนี้ย
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะวันเนี้ย
ทำไมวะ นัดหญิงไว้เหรอ
เฮ้ย มึงนัดใครวะ
กูว่านะ ออยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมึงจะไปไหนก็ไปไปไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอก
มึงนี่ เฮ้ย เฮ้ยทัน กูเตือนไว้ก่อนนะเว้ย ถ้ามึงจะไปยุ่งกับใครล่ะก็ มึงให้เขากินยาคุมก่อนนะเว้ย ไม่งั้นนะมึงซวย
มึงไม่ต้องมาเตือนกูหรอกไอ้เป้ง กูไม่เหมือนมึงหรอกนะ
เออตามใจมึงแล้วกัน ไปเว้ยตั้มเล่นบาส
บอกตรงๆว่าผมโกรธที่แป้งพูดแบบนั้น ผมรู้ว่าผมชอบออย อยากคุยด้วย อยากอยู่ใกล้ๆ แต่ผมไม่เคยคิดไปไกลกว่านั้นเลย ผมยังจำที่พ่อพูดได้ว่า
นี่ทัน พ่อส่งแกเรียนสูงๆเนี่ย เพื่อที่แกแก่ตัวไปจะได้ไม่ลำบากเหมือนพ่อ อย่ามัวแต่ไปเที่ยวผู้หญิงซะจนเสียการเรียนนะลูก
อืม ไม่หรอกพ่อ
ผู้หญิงสมัยเนี้ย มีแต่แดะแดะกันทั้งนั้นอะ หาดียาก ถ้าคิดจะมีเมียเนี่ยนะ อย่าไปเอาผู้หญิงที่มันเละๆเทะๆมาทำเมียลูก
ผู้หญิงเละเทะเป็นไงอะพ่อ
ก็ผู้หญิงที่มันไม่รักนวลสงวนตัวไงล่ะผู้หญิงใจง่ายที่มันนอนกับผู้ชายก่อนแต่งงาน นั่นแหละที่เขาเรียกว่าผู้หญิงเละเทะ
แล้วผู้ชายอะพ่อ ถ้าไปนอนกับคนนั้นคนนี้ไม่เละเทะหรอ ก็เหมือนกันอะ
ผมรู้ว่าออยไม่ใช่ผู้หญิงเละเทะ และผมก็ตั้งใจว่า ผมจะไม่ทำอะไรให้ออยเสียหาย ให้พ่อมาว่าออยได้ว่าเป็นผู้หญิงแบบนั้น ผมก็แค่อยากจะอยู่กับออยแค่สองคนเท่านั้น
ออย ตกลงเอายังไงเหรอ
ทันเขาคงไม่เป็นแบบเป้งหรอก
อุ่นรู้ ทันเขานิสัยดี เรียนก็เก่ง แต่ ไม่รู้สินะ พอฟังกุ้งกับแหววแล้ว มันก็พลาดกันได้ทุกคนแหละ อุ่นว่าถ้าเป็นอุ่น อุ่นคงไม่เสี่ยง อุ่นกลัวว่าถ้าพลาดไปแล้วเราจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต อุ่นตั้งใจเอาไว้ว่า อุ่นจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เลย จนกว่าเราจะโตพอ ออย ชีวิตเรานะ เราจะทำลายชีวิตตัวเองแค่เพราะ ความรักเหรอ
ทัน
ออย ตกลงจะไปเที่ยวบ้านทันด้วยกันหรือเปล่า
อย่างที่บอก ชีวิตเรามีทางเลือก แต่บางทีมันก็ช่างยากเย็นเสียเหลือเกินที่จะเลือกทางที่เหมาะสม แล้วฉันก็ตอบทันว่า ฉันเลือกทางไหน